สวัสดีครับ วันนี้เที่ยวไม่ยากกับหน่องสายสอง เราจะมาทำความรู้จักกับวัดสำคัญสำคัญทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทั้งประวัติความเป็นมาและโบราณสถานภายในวัด ซึ่งจะมีด้วยกันเจ็ดวัด แบ่งออกเป็นเจ็ดตอนด้วยกันครับ ประกอบด้วย วัดใหญ่ชัยมงคล วัดพนัญเชิงวรวิหาร วิหารพระมงคลบพิตร วัดพระศรีสรรเพชญ วัดมหาธาตุ วัดธรรมิกราช และปิดท้ายที่วัดชัยวัฒนาราม จะเป็นอย่างไร ติดตามชมกันเลยครับ วัดพนัญเชิงวรวิหาร เป็นวัดเก่าแก่และวัดสำคัญวัดหนึ่งของอยุธยา สามารถเดินทางได้โดยใช้ถนนสายเอเชีย จากนั้นให้แยกเข้าจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตรงเข้ามาจนพบวงเวียนเจดีย์วัดสามปลื้ม ให้เลี้ยวซ้ายไปอีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร พอเจอวัดใหญ่ชัยมงคลทางด้านซ้ายมือ ตรงไปอีกราวๆสามกิโลเมตร ก็จะเห็นวัดพนัญเชิงวรวิหารอยู่ทางขวามือ วัดพนัญเชิงวรวิหาร เป็นวัดที่มีประวัติมาอย่างยาวนาน มีการก่อสร้างมาตั้งแต่ก่อนสถาปนากรุงศรีอยุธยา แต่ไม่ปรากฏหลักฐานที่แน่ชัดว่าใครเป็นผู้สร้าง ตามหนังสือพงศาวดารเหนือ กล่าวว่าพระเจ้าสายน้ำผึ้งเป็นผู้สร้าง และพระราชทานนามว่าวัดเจ้าพระนางเชิง ส่วนในพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐ ก็บอกไว้ว่าได้มีการสถาปนาพระพุทธรูปชื่อ พระเจ้าพะแนงเชิง เมื่อปีพศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นช่วงก่อนที่พระเจ้าอู่ทองจะสถาปนากรุงศรีอยุธยาถึง ยี่สิบหก ปีเลย ไฮไลท์ของวัดพนัญเชิงมีด้วยกัน สี่ จุดคือ จุดแรก พระวิหารหลวงหรือพระวิหารใหญ่ คือพระวิหารใหญ่ที่มีสถาปัตยกรรมแบบทรงโรง กว้าง สิบสาม วา สูงจากพื้นถึงอกไก่ สิบแปด วาสองศอก อยู่ในผังสี่เหลี่ยมจัตุรัส ที่ประดิษฐาน พระพุทธไตรรัตนนายก หรือหลวงพ่อโต พระพุทธรูปศิลปะอู่ทองตอนปลาย ปางมารวิชัย นั่งอยู่ในท่าขัดสมาธิราบ ขนาดหน้าตักกว้าง สิบสี่จุดสอง เมตร สูง สิบเก้าจุดสอง เมตร รองรับปิดทองอย่างสวยงาม อีกทั้งหลวงพ่อโตยังเป็นพระองค์หนึ่งซึ่งเป็นที่เคารพนับถือในหมู่ชาวจีนมากอีกด้วย โดยจะเรียกกันเป็นภาษาจีนว่าซัมปะกง เลยทำให้มีผู้ศรัทธาเดินทางมากราบไหว้บูชากันเป็นจำนวนมาก เพื่อขอพรให้แคล้วคลาดปลอดภัยและเสริมบารมี จุดที่สอง ภายในพระอุโบสถยังมีพระพุทธรูปสำคัญสามองค์คือ พระพุทธรูปทองคำ พระพุทธรูปปูน และพระพุทธรูปนาค จุดที่สาม วิหารเขียน คือวิหารด้านซ้ายของวิหารหลวง มีลักษณะสถาปัตยกรรมแบบทรงโรง กว้างสี่วาสองศอกหนึ่งคืบเก้านิ้ว ยาวแปดวาสิบแปดนิ้ว สูงจากพื้นถึงอกไก่สองวาเศษ ประดิษฐานพระพุทธรูปปั้นสมัยอยุธยา มีความโดดเด่นตรงที่ผนัง ได้มีภาพจิตรกรรมเป็นภาพลายกระถางต้นไม้ต่างๆ จึงเป็นเหตุเลือกชื่อวิหารนี้ว่าวิหารเขียน ซึ่งภาพจิตรกรรมเหล่านี้เป็นภาพเขียนขึ้นมาใหม่ เพราะของเดิมลดเลือนไปมาก จุดที่สี่ เมื่อเราเดินไปทางทิศเหนือริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา เราจะพบกับอาคารเก๋งจีนก่ออิฐถือปูนสร้างตามแบบสถาปัตยกรรมจีน โดยเป็นอาคารสองหลัง เชื่อมต่อกันมีทางเชื่อมตรงกลาง อาคารแรก เป็นอาคารชั้นเดียว คือศาลเจ้าที่ประดิษฐาน รูปปั้นของพระสังกัจจาย พระโพธิสัตว์กวนอิม เจ้าพ่อกวนอู เทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์ และเทพเจ้าอุ้ยท้อ เทพเจ้าผู้คุ้มครองพระศาสนา ซึ่งประชาชนให้ความเคารพนับถือมาก อาคารที่สอง เป็นอาคารสองชั้น คือศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมาก ชั้นล่าง ตั้งแท่นบูชารูปพระโพธิสัตว์กวนอิม และเทพเจ้าร้อยแปดพระองค์ ส่วนชั้นบนเป็นที่ประดิษฐานรูปปั้นเจ้าแม่สร้อยดอกหมาก ซึ่งชาวจีนเรียกว่าจูแสเนียศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมาก มักมีคนมาขอพรเรื่องความรักอยู่เสมอ ว่ากันว่าเจ้าแม่สร้อยดอกหมากจะบันดาลให้คำขอเกี่ยวกับความรัก การงาน และการขอบุตรธิดาเป็นไปตามที่ผู้มีศรัทธามากราบไหว้ขอพรจากท่าน มาทำบุญไหว้พระกันเรียบร้อยแล้ว บริเวณริมแม่น้ำภายในวัดพนัญเชิง ก็มีที่นั่งให้พักผ่อนใจ และให้อาหารปลา และนั่งชมวิวริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยากันได้แบบชิลๆครับ วัดพนัญเชิงวรวิหาร เปิดทุกวัน ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น เป็นไงบ้างครับสำหรับตอนนี้ หากชอบ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Follow กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดในตอนถัดไปกับเที่ยวไม่ยากกับ nongsaisong สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ